คลิปนี้สนับสนุนโดยแว่นตา Ophtus แว่นกรองแสงสีฟ้าที่จะช่วยถนอมสายตาของเราจากการจ้องจอคอมพิวเตอร์นานๆ Ophtus รุ่นที่ผมใส่ประจำมีชื่อว่า Spitfire เป็นแว่นราคาหลักพัน แต่ดูหรูหราเหมือนแว่นราคาหลักหมื่น เกรดวัสดุเดียวกับเครื่องบินรบทำให้มีความยืดหยุ่น แต่ทนทานจะตกกระแทกหรือบิดงอแรงๆก็ไม่พัง ผมใส่แล้วเล่นเกมหรือทำงานได้สบาย จ้องจอยาวๆ ปกป้องสายตาได้ทั้งวัน สั่งซื้อได้แล้วที่แฟนเพจ Ophtus แต่ถ้าใครอยากตัดเป็นแว่นสายตา ก็สามารถไปที่ช็อปของเขาได้ที่สยามสแควร์ซอย 5 แล้วใครที่อยากสนับสนุนช่องนี้ก็สามารถใช้โค้ดส่วนลดสงสัย SONGSAI เขาจะได้รู้ว่ารู้จัก Ophtus จากช่องนี้ และยังได้ส่วนลด 100 บาทด้วยนะครับ ตั้งแต่มนุษยชาติคิดค้นสุดยอดอาวุธทำลายล้างขึ้นมา อาวุธที่มีความรุนแรงพอที่จะทำลายล้างเมืองทั้งเมืองฆ่าชีวิตนับแสนด้วยการกดปุ่มเพียงปุ่มเดียว โลกก็เปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล มันได้แบ่งโลกเป็น2ยุค โลกก่อนมีระเบิดนิวเคลียร์ และโลกหลังมีระเบิดนิวเคลียร์ แม้เราจะเคยได้ยินเรื่องการทดลองระเบิดนิวเคลียร์มาแล้วหลายครั้ง แต่เชื่อไหมครับว่าจริงๆ แล้วมีผู้คนเพียงแค่2เมืองในโลกเท่านั้นที่เคยสัมผัสความโหดร้ายของระเบิดนิวเคลียร์ที่ถูกใช้ในการรบจริง นั่นก็คือเมืองฮิโรชิมาและเมืองนางาซากิประเทศญี่ปุ่นครับ ในเช้าวันที่ 6 สิงหาคม ปี 1945 ในวันปกติทั่วไปสำหรับชาวญี่ปุ่น พวกเขาได้ตื่นขึ้นมาทำงานตามชีวิตประจำวันปกติ โดยไม่รู้เลยว่านี่เป็นวันสุดท้ายของพวกเขา ห่างออกไปราว 2,500 กิโลเมตร ที่หมู่เกาะนอร์เทิร์นมาเรียนากลางมหาสมุทรแปซิฟิก เครื่องบินโบอิง B-29 Super Fortress Bomber Enola Gay ได้บรรทุกระเบิดนิวเคลียร์มุ่งหน้าสู่เมืองฮิโรชิมาประเทศญี่ปุ่น แล้วในเวลา 8:15 น.มันได้ปล่อยระเบิดนิวเคลียร์ที่ชื่อว่า Little Boy ลงสู่ใจกลางเมือง ภายในเวลาไม่กี่วินาที เมืองทั้งเมืองก็กลายเป็นเศษซากปรักหักพังที่เต็มไปด้วยกัมมันตรังสีอันตราย นี่ถือว่าเป็นการใช้ระเบิดนิวเคลียร์ในสงครามจริงครั้งแรกของมนุษยชาติ 3 วันถัดมาในวันที่ 9 สิงหาคม ปี 1945 ที่เมืองนางาซากิก็เผชิญกับชะตากรรมที่ไม่ต่างกัน ระเบิดนิวเคลียร์แฟตแมนถูกทิ้งที่ใจกลางเมืองนี้ในเวลา 11:02 น.และมันก็ได้เปลี่ยนเมืองท่าแห่งนี้ให้กลายเป็นเถ้าธุลีไม่ต่างจากเมืองฮิโรชิมา แม้จะมีความสูญเสียมากมาย แต่ระเบิดทั้งสองลูกนี้ก็ได้ทำให้สงครามโลกครั้งที่2ยุติลง ระเบิด Little Boy มีเชื้อเพลิงเป็นยูเรเนียม 235 หนักทั้งหมด 64 กิโลกรัม แต่มีเพียงแค่ 0.8 ถึง 1 กิโลกรัมเท่านั้นที่ถูกเปลี่ยนเป็นพลังงาน โดยมันให้พลังงานมากถึง 15,000 ตัน TNT ส่วนระเบิดแฟตแมนใช้พลูโตเนียม 6.19 กิโลกรัม โดยมี 1 กิโลกรัมได้เปลี่ยนเป็นพลังงาน และมันให้พลังงานมากถึง 21,000 ตัน TNT พลังงานที่ทำลายล้างเมืองได้ทั้งเมือง หลอมละลายคนภายในพริบตา และจบสงครามอันยาวนานกว่า 6 ปี มาจากมวลเพียง 1 กิโลกรัมเท่านั้น ระเบิดแฟตแมนเป็นระเบิดลูกที่ 2 และเป็นระเบิดลูกสุดท้ายที่ถูกใช้ในสงครามจริง เวลาผ่านมาเกือบ 80 ปี เราก็ไม่เคยใช้ระเบิดนิวเคลียร์กับสงครามที่ไหนอีกเลย และในปัจจุบันนี้ทั้งเมืองฮิโรชิมาและนางาซากิก็ได้รับการซ่อมแซม ฟื้นฟู จนผู้คนสามารถกลับเข้าไปอยู่อาศัยอย่างปกติได้อีกครั้ง
แล้วตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่ที่จังหวัดนางาซากินะครับ จังหวัดทางตอนใต้ของญี่ปุ่น เมื่อก่อนจังหวัดนี้ก็เป็นเมืองท่าที่สำคัญของญี่ปุ่นนะครับ เพราะว่าญี่ปุ่นก็ได้ค้าขายกับต่างประเทศมากมายที่นี่ อย่างเช่น ค้าขายกับจีน ไต้หวัน และเกาหลีครับ เราจะเห็นว่าวัฒนธรรมที่เมืองแห่งนี้นะครับ ค่อนข้างผสมผสานระหว่างจีนกับญี่ปุ่นเลยครับ นอกจากจีนญี่ปุ่นเกาหลีแล้ว เมืองนี้ก็ยังทำการค้าขายกับชาวยุโรปด้วยนะครับทำให้เมืองนี้เป็นพหุวัฒนธรรมมาก ถ้าใครได้มาเที่ยวนะครับ เราจะเห็นทั้งไชน่าทาวน์และก็โบสถ์แบบยุโรปอยู่ในเมืองเดียวกันเลยครับ ค่อนข้างผสมกันน่าเที่ยวดีเหมือนกันครับ แล้วความสำคัญของเมืองนี้ในประวัติศาสตร์อีกอย่างหนึ่งก็คือ เมืองนี้ได้ถูกนิวเคลียร์ถล่มจนราบคาบในปี 1945 ถัดจากฮิโรชิมาเพียงแค่ 3 วันเท่านั้นครับ และที่ที่ผมอยู่ตรงนี้ก็คือ จุดที่นิวเคลียร์ตกพอดีครับ ที่ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้เรียกว่า Hypo Center Park นะครับ เขาได้ทำอนุสรณ์สถานไว้ที่นี่ครับ เป็นจุดที่นิวเคลียร์ได้ตกลงมาตรงนี้พอดี ในวันที่ 9 สิงหาคม ปี 1945 เวลา 11 โมง 2 นาทีครับ และในวันนั้นเมืองนางาซากิก็ได้พังราบเป็นหน้ากลองเลยครับ แต่วันนี้นะครับผ่านมา 70 กว่าปีแล้ว เราลองดูรอบๆเมืองนี้ดูสิครับ นางาซากิกลับเป็นเมืองที่ถูกพัฒนาไม่ต่างจากเมืองอื่นเลย กลายเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยผู้คน หลังจากที่นิวเคลียร์ตกได้ไม่นานนะครับ ผู้คนก็ได้ย้ายกลับเข้ามาอยู่ ได้พัฒนาซ่อมแซมบ้านเมือง และใช้ชีวิตกันต่อไปครับ และทุกวันนี้เมืองนางาซากิก็เป็นหนึ่งในเมืองที่มีคนอยู่นับแสนนะครับ ไม่ต่างจากเมืองอื่นๆในญี่ปุ่นเลยครับ ผมมักจะเจอคำถามบ่อยๆนะครับว่าทำไมเมืองนางาซากิและฮิโรชิมาคนถึงสามารถกลับเข้ามาอาศัยอยู่ได้ ในขณะที่การระเบิดที่โรงไฟฟ้านิวเคลียร์เชอร์โนบิลผู้คนกลับไม่สามารถเข้าไปอาศัยอยู่ได้ มันต้องกลายเป็นเมืองรกร้างที่เต็มไปด้วยกัมมันตรังสีอีกหลายหมื่นปี ทำไมฮิโรชิมากับนางาซากิถึงไม่เป็นแบบนั้น
ก่อนจะไปหาคำตอบนี้ เรามาดูลักษณะการจุดระเบิดนิวเคลียร์รูปแบบต่างๆ กันก่อนครับ การจุดระเบิดนิวเคลียร์จะแบ่งออกเป็น 4 รูปแบบ โดยแต่ละแบบจะส่งผลการทำลายล้างที่ไม่เหมือนกัน แบบที่ 1 เรียกว่า High Altitude Burst เป็นการระเบิดที่ชั้นบรรยากาศด้านบนๆ เคยมีการทดสอบแรงระเบิดแบบนี้ตั้งแต่ระดับประมาณ 30 กิโลเมตร จนไปถึง 500 กิโลเมตรเหนือผืนดิน เพื่อวัดความรุนแรงและการส่งผลกระทบต่อโลก การจุดระเบิดแบบ High Altitude Burst จะทำให้เกิดลูกไฟขนาดใหญ่กว่าระเบิดรูปแบบอื่นกัมมันตรังสีก็กระจายได้ไกลกว่ารูปแบบอื่นเพราะว่าชั้นบรรยากาศด้านบนมีความหนาแน่นต่ำพลังงานจากระเบิดเลยกระจายได้ไกลกว่าแต่ถ้าพูดถึงการทำลายล้างสิ่งปลูกสร้างที่ผิวโลกจุดระเบิดอยู่สูงเกินไปมันเลยไม่ค่อยส่งผลกระทบอะไรต่อผิวโลกมากนักหรือบางทีมันก็ไม่ส่งผลกระทบอะไรเลยกับวัตถุที่ผิวโลกถ้ามันมีความสูงที่มากพอแต่การจุดระเบิดแบบนี้จะไปรบกวนคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่ชั้นบรรยากาศแทนมันสามารถรบกวนการสื่อสารหรือสัญญาณ GPS ได้หรือสามารถใช้ในการทำลายดาวเทียมก็ได้นะครับ การจุดระเบิดรูปแบบที่ 2 จะเรียกว่า Air Burst ซึ่งก็คือการจุดระเบิดที่ชั้นบรรยากาศที่ต่ำกว่า 30 กิโลเมตร ส่วนใหญ่จะจุดระเบิดเพียงไม่กี่ร้อยเมตรเหนือผืนดิน มันจะระเบิดเป็นลูกไฟบนฟ้า ส่งพลังงานความร้อนและแรงดันมหาศาลมาที่ผิวโลกได้จำนวนมาก การระเบิดแบบนี้แม้มันจะไม่ได้สร้างลูกไฟได้ขนาดใหญ่เท่ากับ High Altitude Burst เพราะว่าอากาศด้านล่างมีความหนาแน่นมากกว่า แต่มันก็สามารถส่งพลังทำลายล้างกับวัตถุที่ผิวโลกได้กว้างที่สุด และกัมมันตรังสีก็กระจายที่ผิวโลกได้ไกลที่สุดเช่นกันครับ ถ้าใครที่ได้ไปที่นางาซากิ จะเห็นซากกำแพงโบราณที่ตั้งอยู่บริเวณที่นิวเคลียร์ถูกจุดระเบิดพอดี กำแพงนี้ยังสามารถตั้งอยู่ได้ไม่ล้ม จริงๆ แล้วหลังเหตุการณ์ระเบิดนิวเคลียร์โบสถ์ก็ยังสามารถคงอยู่ได้แทบทั้งหลังนะครับ แต่ส่วนอื่นๆ ถูกรื้อออกไปตั้งใหม่ในพิพิธภัณฑ์ระเบิดปรมาณูของนางาซากิแล้ว สาเหตุที่มันไม่ล้มก็เพราะว่ามันอยู่ที่ใต้จุดศูนย์กลางการระเบิดพอดี และแรงดันจากการระเบิดจะกระจายเป็นวงกลมทำให้แรงดันที่ใต้จุดระเบิดเป็นแรงดันในแนวตั้งจากบนลงล่าง ไม่ใช่แรงด้านข้าง ผนังอิฐเป็นโครงสร้างที่รับแรงในแนวตั้งได้ดีกว่า มันต้านแรงดันจากนิวเคลียร์ได้ แต่อาคารที่อยู่ห่างจากจุดศูนย์กลางการระเบิด จะถูกผลักจากแรงดันด้านข้าง มันจึงล้มนั่นเองครับ หรือตึกที่อยู่ใจกลางแรงระเบิดที่เมืองฮิโรชิมาก็ยังสามารถตั้งอยู่ได้แทบไม่พังเลยนะครับ มันก็เกิดจากเหตุผลเดียวกัน ญี่ปุ่นยังคงเก็บตึกนี้ไว้เป็นอนุสรณ์เช่นกันครับ การจุดระเบิดรูปแบบที่ 3 เรียกว่า Surface Burst หรือ Ground Burst มันจะเป็นการจุดระเบิดนิวเคลียร์ที่ระดับผิวดิน แรงระเบิดสามารถสร้างหลุมขนาดใหญ่เหมือนหลุมอุกกาบาตได้ พื้นที่ทำลายล้างจะไม่กว้างเท่าแบบ Air Burst แต่จะเน้นการรวมพลังงานทำลายให้เข้มข้นไปทำลายเฉพาะจุดมากกว่า กัมมันตรังสีก็จะกระจายได้ไม่ไกลมาก แต่จะหนาแน่นอยู่ในบริเวณที่จุดระเบิด การจุดระเบิดรูปแบบที่ 4 เรียกว่า Subsurface Burst มันเป็นการจุดระเบิดนิวเคลียร์ใต้ดิน แน่นอนว่ามันจะสร้างหลุมขนาดใหญ่ แต่แรงระเบิดทำลายล้างส่วนใหญ่จะถูกดินรับไว้ทำให้แรงทำลายล้างขึ้นสู่ผิวดินได้น้อย มันอาจทำให้เกิดแผ่นดินไหว เกิดรอยแยกของผิวดินได้บ้าง แต่ว่าพลังทำลายล้างของมันจะไม่เท่าแบบ Surface Burst การระเบิดใต้ดินกัมมันตรังสีส่วนใหญ่จะไม่กระจายไปในอากาศ แต่จะแทรกซึมเข้าไปในดินแทน ซึ่งจะทำให้กัมมันตรังสีตกค้างได้นานกว่า คงอยู่นานกว่า เจือจางยากกว่าการระเบิดในอากาศ แล้วระเบิดที่ฮิโรชิมากับนางาซากิจะเป็นการจุดระเบิดแบบที่ 2 หรือที่เรียกว่า Air Burst รูปแบบที่พื้นที่การทำลายล้างกว้างที่สุด โดยมีเป้าหมายก็คือ สร้างความตื่นตระหนกให้กับรัฐบาลญี่ปุ่นให้มากที่สุด โดยระเบิดนิวเคลียร์ถูกจุดสูงกว่าผิวพื้นเพียงแค่ไม่กี่ร้อยเมตรเท่านั้น และการระเบิดแบบ Air Burst นี้กัมมันตรังสีจะกระจายไปในอากาศด้วยความรวดเร็ว ซึ่งจะทำให้มันเจือจางลงอย่างรวดเร็วเช่นกัน ภายในเวลาไม่กี่วันกัมมันตรังสีก็ลดลง จนผู้คนสามารถกลับไปอาศัยบริเวณรอบนอกของเมืองได้ แล้วภายในเวลาไม่กี่เดือน ผู้คนก็สามารถกลับเข้าไปซ่อมแซม และกลับเข้าไปอาศัยที่กลางเมืองได้ ถ้าเอาเครื่องวัดกัมมันตรังสีมาวัดที่เมืองฮิโรชิมาหรือนางาซากิในปัจจุบัน เราจะเห็นว่าค่ากัมมันตรังสีจะไม่มีอะไรผิดปกติเลยครับ ในขณะที่เชอร์โนบิลมันไม่ใช่ระเบิดนิวเคลียร์แต่เป็นการระเบิดของโรงไฟฟ้า มันจะจัดเข้ากลุ่ม 1-4 นี้ไม่ได้ แต่นอกจากมันจะปล่อยกัมมันตรังสีเข้าสู่ชั้นบรรยากาศแล้ว มันยังปล่อยกัมมันตรังสีเข้าไปในดินด้วย ซึ่งจะทำให้พื้นที่ทั้งหมดบริเวณนั้นปนเปื้อนกัมมันตรังสี และมันก็จะใช้เวลานานมากๆ กว่าจะเจือจางลงสู่ในระดับที่ปลอดภัย แต่นี่ก็ไม่ใช่เหตุผลเดียวที่ทำให้เมืองฮิโรชิมาและนางาซากิฟื้นตัวเร็วกว่าโรงไฟฟ้าเชอร์โนบิลนะครับ มันยังมีอีกหลายเหตุผลทั้งปริมาณเชื้อเพลิง วิธีการระเบิด และกากกัมมันตรังสีสำหรับปริมาณเชื้อเพลิง ผมขอยกตัวอย่างระเบิด Little Boy ที่ฮิโรชิมาก็แล้วกันนะครับ เพราะว่ามันใช้ยูเรเนียม 235 เป็นเชื้อเพลิงเหมือนกับที่โรงไฟฟ้าเชอร์โนบิล หน้าที่ของระเบิดนิวเคลียร์ก็คือ ต้องปลดปล่อยพลังงานให้มากที่สุดในเวลาอันสั้นที่สุด ระเบิด Little Boy ต้องใช้ยูเรเนียม 235 จำนวน 64 กิโลกรัมให้หมดอย่างรวดเร็วที่สุดครับ แต่โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ไม่ใช่ระเบิด มันไม่ได้ต้องการทำให้ยูเรเนียมเกิดปฏิกิริยานิวเคลียร์ให้รวดเร็วที่สุดและมากที่สุด แต่มันต้องการพลังงานนิวเคลียร์ที่เสถียรและต่อเนื่อง ดังนั้นโรงไฟฟ้าต้องมียูเรเนียมจำนวนมาก เพื่อสร้างพลังงานให้ได้ต่อเนื่องตามวัตถุประสงค์ของมัน ตอนที่โรงไฟฟ้าเชอร์โนบิลระเบิด ตอนนั้นมียูเรเนียมไดออกไซด์อยู่ประมาณ 180-190 ตัน ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นยูเรเนียม 235 อยู่ประมาณ 35 ตัน ปริมาณยูเรเนียม 235 จำนวน 64 กิโลกรัม กับ 35 ตัน มันต่างกันมากๆเลยนะครับ ที่โรงไฟฟ้าเชอร์โนบิลมียูเรเนียม 235 มากกว่า Little Boy กว่า 546 เท่าเลยทีเดียวครับ ปริมาณสารกัมมันตรังสีมันต่างกันมากๆเลยนะครับ วิธีการระเบิดก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะครับ ระเบิดนิวเคลียร์สามารถทำลายตัวระเบิด รวมถึงสารกัมมันตรังสีในนั้นให้กลายเป็นผุยผงล่องลอยไปในอากาศได้ อากาศจะทำให้รังสีที่เป็นอันตรายแผ่ออกไปเป็นวงกว้าง และยิ่งถ้ามีลมมันก็ยิ่งกว้างเข้าไปอีก แต่มันก็จะเจือจางลงอย่างรวดเร็วเช่นกัน แต่การระเบิดที่เชอร์โนบิลนั้นต่างออกไป จริงๆแล้วมันไม่ใช่ระเบิดนิวเคลียร์นะครับแต่เป็นการระเบิดจากแรงดันที่สูงเกินไปส่งผลให้เกิดความร้อนที่สูงมากแกนเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ก็หลอมละลายทำให้เตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ระเบิดมันไม่ใช่ระเบิดนิวเคลียร์มันเป็นเพียงแค่โรงไฟฟ้าระเบิดพลังทำลายล้างต่ำกว่าแต่มันก็อันตรายเพราะว่ามันสามารถปล่อยกัมมันตรังสีเข้าสู่สิ่งแวดล้อมได้ปริมาณมหาศาลเช่นกันครับแต่การระเบิดของโรงไฟฟ้าไม่ได้ทำให้สารกัมมันตรังสีสลายเป็นฝุ่นผงแล้วลอยไปในอากาศเหมือนกับระเบิดนิวเคลียร์แต่มาทำให้สารกัมมันตรังสีแตกออกกลายเป็นเศษก้อนกากกัมมันตรังสีที่กระจายไปทั่วพื้นที่ซึ่งนี่ก็เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้กัมมันตรังสีที่เชอร์โนบิลต้องใช้เวลานานมากๆถึงจะเจือจางหายไปจนมนุษย์สามารถเข้าไปอยู่อาศัยได้อย่างปลอดภัยอีกครั้งครับ แล้วนี่ก็นำไปสู่อีกประเด็นหนึ่งนะครับนั่นก็คือเรื่องกากกัมมันตรังสีกากกัมมันตรังสีมันเกิดจากปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิชชันซึ่งสามารถเกิดได้ทั้งในระเบิดนิวเคลียร์และก็ในโรงไฟฟ้าโดยในแง่ของรังสีที่เป็นอันตรายแล้วกากกัมมันตรังสีพวกนี้เป็นอันตรายมากกว่ายูเรเนียมอีกนะครับแล้วในระเบิดนิวเคลียร์ลิตเติ้ลบอยมันมียูเรเนียมอยู่แค่ 64 กิโลกรัมเท่านั้นพอใช้มันหมดก็จบไปมันสร้างกากกัมมันตรังสีที่น้อยมากในขณะที่โรงไฟฟ้านิวเคลียร์มันจะต้องทำงานตลอดเวลาจะต้องเกิดปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิชชันต่อเนื่องทั้งวันทั้งคืนทำให้ที่โรงไฟฟ้านิวเคลียร์มีพวกกากกัมมันตรังสีที่เกิดขึ้นสะสมอยู่และยังไม่ถูกกำจัดเป็นจำนวนมากพอโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ระเบิดเจ้ากากกัมมันตรังสีพวกนี้ก็กระจายไปทั่วพื้นที่ทำให้หลายๆพื้นที่ในเชอร์โนบิลมันปนเปื้อนกัมมันตรังสีอย่างรุนแรงเลยครับ ในแง่ของการทำลายล้างระเบิดนิวเคลียร์จะมีพลังทำลายล้างได้มากกว่าแต่ในแง่ของรังสีตกค้างอุบัติเหตุโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ระเบิดมันอันตรายกว่ามากๆเลยครับและนี่ก็เป็นสาเหตุว่าทำไมที่เมืองฮิโรชิมาและนางาซากิสามารถฟื้นฟูได้ในขณะที่เชอร์โนบิลยังคงเป็นเมืองร้างและยังต้องรออีกประมาณ 20,000 ปีเราถึงจะสามารถเข้าไปใช้ชีวิตที่เมืองนี้ได้อย่างปกติครับกัมมันตรังสีที่ตกค้างจากทั้งสองเหตุการณ์นี้มันต่างกันมากๆเลยครับ
ระเบิด Little Boy กับ Fat Man มันไม่ได้ถูกออกแบบมาให้สร้างกัมมันตรังสีตกค้างในพื้นที่นะครับ แต่ว่ามันถูกออกแบบมาให้ทำลายล้างทุกสิ่งในพื้นที่กว้างมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ และในตอนนั้นเราก็จะเห็นว่าเมืองนางาซากิและเมืองฮิโรชิมาได้พังราบเป็นหน้ากลองเลยครับ ถ้าผมเป็นคนญี่ปุ่นในตอนนั้น ผมก็คงเกลียดอเมริกาเข้าไส้เลยครับ หรือแม้แต่คนญี่ปุ่นในปัจจุบันเนี่ยลองนึกภาพว่าผมเป็นลูกหลานคนที่สูญเสียณเวลานั้น ผมก็คงรู้สึกเกลียดชังอเมริกาไม่น้อยเหมือนกันครับ แต่จริงๆแล้วคนญี่ปุ่นกลับไม่ได้คิดอย่างนั้นครับ ถ้าเรามองไปรอบๆเมืองตอนนี้นะครับ เราจะเห็นคนญี่ปุ่นพยายามใช้ภาษาอังกฤษ ฝึกภาษาอังกฤษภาษาที่คนอเมริกันใช้ หรือแม้แต่เราจะเห็นแบรนด์สินค้ามากมายจากทางอเมริกาที่มาเปิดที่ญี่ปุ่นครับ และคนญี่ปุ่นก็ชอบสินค้าจากแบรนด์อเมริกาด้วยเช่นกันครับ ผมก็ได้เข้าไปคุยกับคนญี่ปุ่นบางคนนะครับในการมาเที่ยวญี่ปุ่นครั้งนี้ของผม คนญี่ปุ่นทุกคนที่ผมได้คุยเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้เกลียดอเมริกาเลยครับ หรืออย่างมากก็แค่เขาอาจจะไม่ชอบผู้นำอเมริกันในตอนนั้นนะครับที่เป็นคนตัดสินใจทิ้งระเบิดนิวเคลียร์ในสงครามโลกครั้งที่ 2 แต่เขาไม่ได้เหมารวมถึงคนอเมริกาณปัจจุบัน หรือประเทศอเมริกาณปัจจุบันนี้ครับ ผมเคยได้ยินมาว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาเน้นคำว่า peace does not come from hate หรือว่าสันติภาพไม่ได้มาจากความเกลียดชังนะครับ ญี่ปุ่นในตอนนี้เขาจะพยายามสร้างสันติภาพมากกว่าครับ ดูอย่างที่นางาซากิก็ได้นะครับ เขาจะมีสวนที่ชื่อว่า สวนสันติภาพนางาซากิ หรือว่า Nagasaki Peace Park ครับ มันเป็นสวนที่ตั้งขึ้นมาเพื่อรำลึกถึงความสูญเสียในสงครามโลกครั้งที่ 2 ที่ผู้คนในเมืองนี้ต้องโดนระเบิดนิวเคลียร์ไปครับ แล้วก็เน้นย้ำว่าการสูญเสียทั้งหมดเกิดจากสงคราม สงครามมันโหดร้ายแค่ไหน เราไม่ควรก่อให้เกิดสงครามอีก เราควรสร้างสันติเพื่อที่จะไม่เกิดความสูญเสียแบบนี้อีกต่อไปครับ รวมถึงที่ฮิโรชิมาก็มีสวนแบบนี้เหมือนกันที่ชื่อว่า Hiroshima Peace Memorial Park ครับ หรือว่าสวนสันติภาพฮิโรชิมา และเขาก็ยังมีพิพิธภัณฑ์ด้วยที่ชื่อว่า Hiroshima Peace Memorial Museum ครับ เป็นพิพิธภัณฑ์สันติภาพฮิโรชิมาครับ รัฐบาลญี่ปุ่นพยายามเน้นย้ำถึงคำว่า peace หรือสันติภาพมากๆครับ เพื่อให้คนได้ซึมซับคำว่าสันติภาพมากกว่าคำว่า anger โกรธหรือเกลียดชังครับ และนี่ก็คือสิ่งที่รัฐบาลญี่ปุ่นพยายามปลูกฝังประชาชนของเขานะครับ เวลาผ่านมาเพียงแค่ 70 ปีเท่านั้น ตอนนี้อเมริกาและญี่ปุ่น จากศัตรูคู่อาฆาตนะครับ กลายเป็นประเทศพันธมิตรที่แน่นแฟ้นที่สุดในโลกประเทศหนึ่งเลยนะครับ ทั้งสองประเทศนี้มีความสัมพันธ์แนบชิดทั้งด้านเศรษฐกิจและการเมืองเลยครับ ตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่ 2 เป็นต้นมานะครับ ประธานาธิบดีสหรัฐแทบทุกคนต้องเคยมาเยือนญี่ปุ่นแล้ว อย่างน้อยคนละ 1-2 ครั้งครับ โดยเฉพาะปี 2016 ที่ประธานาธิบดีในสมัยนั้น บารักโอบามา ได้มาเยือนที่ Hiroshima Peace Memorial Park ได้มาให้สุนทรพจน์เกี่ยวกับเรื่องความสูญเสียณเวลานั้น เขาได้ไว้อาลัยกับประชาชนฮิโรชิมาที่ได้สูญเสีย และแสดงความเสียใจต่อครอบครัวหรือญาติผู้เสียชีวิตครับ และยังได้กล่าวสุนทรพจน์ เพื่อเน้นย้ำความโหดร้ายของสงคราม และพยายามอยากจะสร้างอนาคตใหม่กับญี่ปุ่นที่ไม่มีความเกลียดชัง เพื่อที่เราจะได้ไม่มีความสูญเสีย เสียเลือดเสียเนื้อแบบนี้อีกตลอดไปครับ เวลาเพียงแค่ 70 กว่าปีเท่านั้นนะครับ เพียงแค่ 1 ชั่วอายุคนเท่านั้น ความสัมพันธ์ของอเมริกาและญี่ปุ่นก็เปลี่ยนไปอย่างชัดเจนครับ จากศัตรูกลายเป็นพันธมิตรที่แน่นแฟ้นครับ จากคำพูดเพียงแค่ว่า peace does not come from hate หรือว่าสันติไม่ได้มาจากความเกลียดชังครับ น่าเสียดายว่ายังมีอีกหลายประเทศในโลกนี้นะครับ ที่ไม่ได้คิดอย่างนี้ที่เขายังไม่สามารถสลัดความเกลียดชังออกไปได้ เขาเลยต้องต่อสู้ฆ่าฟันกัน เป็นเวลานับสิบนับร้อยปีเลยครับ อย่างเช่น อิสราเอลกับปาเลสไตน์รัสเซียกับยูเครน หรือว่าอินเดียกับปากีสถานครับ หรือถ้าใกล้บ้านเราสักหน่อยก็เป็นพม่ากับชนกลุ่มน้อยของเขาครับ ผมหวังว่าหลาย ๆ ประเทศในโลกนับต่อจากนี้ จะเป็นเหมือนญี่ปุ่นกับอเมริกามากขึ้นนะครับ เราจะได้มีสันติบนโลกนี้ขึ้นจริง ๆ ครับ ประเทศญี่ปุ่นเป็นประเทศที่ไม่ธรรมดานะครับ ขนาดโดนนิวเคลียร์ถล่มยับไปถึง 2 ลูก เมืองราบเป็นหน้ากลอง แพ้สงครามโลกครั้งที่ 2 นะครับ ในปัจจุบันนี้เขากลายเป็นประเทศที่มีความเจริญก้าวหน้า มีเทคโนโลยีสูงมากอันดับต้นๆของโลก รวมถึงยังมีเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งมากเป็นอันดับ 3 ของโลกเลยครับ ญี่ปุ่นเก่งจริงๆว่าไหมครับ และนี่ก็คือเรื่องราวอย่างย่อของทำไมนางาซากิและฮิโรชิมาถึงสามารถกลับเข้ามาอาศัยอยู่ได้ แต่ว่าการระเบิดที่โรงไฟฟ้าเชอร์โนบิลกลับไม่สามารถกลับเข้าไปอาศัยอยู่ได้ครับ แล้วก็คลิปวันนี้เนื้อหาได้จบลงแล้วนะครับ แต่ว่าไหนๆผมก็มาแล้ว ใกล้ๆสวนสาธารณะนี้นะครับ มันจะมีพิพิธภัณฑ์ที่ชื่อว่า Atomic Museum หรือว่าพิพิธภัณฑ์นิวเคลียร์ ใครที่อยากรู้เรื่องราวของนิวเคลียร์และเมืองนางาซากิ ก็สามารถมาดูได้ที่พิพิธภัณฑ์นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายภาพมาฝากกันนะครับ ผมขอแถมอีกนิดนึงนะครับสำหรับใครที่อยากเดินทางมาที่นางาซากินี้ ผมเจอปัญหานิดนึงครับ ในตอนที่ยังอยู่ไทยครับ ผมได้จองตั๋วต่างๆล่วงหน้าใช่ไหมครับ แต่ว่าผมไม่สามารถจองตั๋วจากสถานีฮากาตะที่ฟุกุโอกะมานางาซากิได้นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าทำไม ท้ายสุดผมก็ได้ไปจองตั๋วที่ Ticket Center ที่ฮากาตะนะครับผม แล้วตั๋วที่ได้มาก็เป็นตั๋วแบบต้องเปลี่ยนรถไฟหนึ่งครั้ง ก็คือจากฮากาตะไปเมืองที่ชื่อว่าทาเคโอออนเซ็น จากนั้นก็ต่อรถไฟจากทาเคโอออนเซ็นมาที่นางาซากิอีกทีหนึ่งครับ นั่นก็ทำให้ผมไม่สามารถ search หาฮากาตะมานางาซากิได้ในครั้งเดียวครับ เพราะมันต้องต่อรถหนึ่งครั้งครับ แต่ถ้าใครไม่คิดมากอะไร ไม่อยากจองที่จากเมืองไทยมาก็สามารถมาจองที่ Ticket Center ที่ญี่ปุ่นได้เลยครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะมีที่นั่งว่างหรือเปล่า ต้องลุ้นเอานะครับผม
การเดินทางไปพิพิธภัณฑ์ Atomic Bomb ของนางาซากินั้นไม่ยากเลยครับ หลังจากมาถึงที่สถานีนางาซากิแล้ว เราก็เดินทางต่อด้วยรถรางมาลงที่สถานี Atomic Bomb Museum แล้วเดินไปอีกไม่ไกลก็จะถึงพิพิธภัณฑ์แล้วครับ ภายในทางเข้าของพิพิธภัณฑ์จะทำมาให้คล้ายบังเกอร์ ซึ่งจะเป็นทางลงไปยังชั้นใต้ดิน มีตัวเลขนับเวลาถอยหลังไปจนถึงปี 1945 แล้วเราก็จะเจอจุดจำหน่ายตั๋วทางเข้า ค่าเข้าก็ถูกมากนะครับ แค่ 200 เยนหรือประมาณ 50 บาทเท่านั้น เริ่มมาเราก็จะเจอกับซากนาฬิกาที่เขาพบในซากบ้านที่ใกล้จุดศูนย์กลางการระเบิด นาฬิกาจะหยุดเวลาที่ 11:02 น.เวลาที่ระเบิดถูกจุดชนวนพอดี ผ่านนาฬิกาไปก็จะเป็นโซนแรกที่ได้เล่าเรื่องความเป็นมาของเมืองนางาซากิก่อนที่จะเกิดสงครามโลกครั้งที่2จนไปถึงเหตุการณ์ที่เมืองนี้โดนระเบิดแฟตแมนถล่ม ถัดจากนั้นก็จะเป็นโซนที่จัดแสดงซากปรักหักพังเพื่อแสดงให้เห็นถึงความรุนแรงของระเบิดรวมถึงโบสถ์ที่อยู่ศูนย์กลางของการระเบิดก็ถูกรื้อมาจัดแสดงที่นี่ด้วยครับ ถัดจากโซนนี้ไปก็จะเป็นการอธิบายถึงความรุนแรงของระเบิดนิวเคลียร์ว่ามันมีพลังทำลายล้างมากแค่ไหนกว้างมากแค่ไหนรวมถึงภูมิประเทศของเมืองนางาซากิที่ล้อมรอบไปด้วยภูเขามันได้ช่วยส่งเสริมแรงระเบิดได้อย่างไร รวมถึงมีโมเดลระเบิดแฟตแมนขนาดเท่าของจริงให้รับชมอีกด้วยเห็นระเบิดใหญ่ขนาดนี้นะครับแต่เชื้อเพลิงที่อยู่ข้างในมันจริงๆเป็นพลูโตเนียมมวลเพียงแค่6กิโลกรัมกว่าๆเท่านั้นเองครับ พอออกจากพิพิธภัณฑ์ปรมาณูแล้ว ให้เดินต่อไปอีก 200-300 เมตร ก็จะเป็น Hypocenter Park หรือว่าจุดศูนย์กลางที่ระเบิดแฟตแมนถูกปล่อยลงมา ที่นี่จะมีอนุสรณ์ที่บอกถึงความสูญเสียมากมาย อย่างที่จุดศูนย์กลางก็จะมีอนุสรณ์ที่ระบุจำนวนผู้เสียชีวิตเอาไว้ ข้างๆกันก็จะมีซากกำแพงโบสถ์ที่ไม่ได้พังลงมา ใกล้กับจุดศูนย์กลางการระเบิดก็จะมีรูปปั้นเด็กผู้หญิง อนุสรณ์นี้จะมีเพื่อระลึกถึงเด็กที่รอดชีวิตจากแรงระเบิด แต่ก็ขาดน้ำจนเสียชีวิต คนญี่ปุ่นก็เลยจะเอาขวดน้ำมาวางไว้ที่อนุสรณ์แห่งนี้ครับ ถัดจาก Hypocenter Park ก็จะมีสวนสันติภาพนางาซากิ หรือว่านางาซากิ Peace Park มันเป็นสวนที่อยู่บนเนินเขานะครับ แต่โชคดีที่มีบันไดเลื่อนอำนวยความสะดวกเราอยู่ ในสวนนี้จะมีอนุสรณ์ที่เกี่ยวกับสันติภาพมากมายหลายชิ้น แต่ชิ้นที่เป็นพระเอกที่นี่เลยก็คือ รูปปั้นสันติภาพนางาซากิ ที่เป็นสัญลักษณ์ของความหวัง อนุสรณ์สถานสำหรับสันติภาพ ที่ฐานของรูปปั้นนี้ก็จะมีรายชื่อของผู้เสียชีวิตเขียนไว้ด้วย มือขวาของรูปปั้นจะชี้ไปยังท้องฟ้า เพื่อเตือนถึงอันตรายจากอาวุธนิวเคลียร์ ส่วนมือซ้ายก็จะแผ่ออกไป เพื่อเป็นสัญลักษณ์แสดงถึงความสงบ ใบหน้าของรูปปั้นแสดงถึงสันติภาพ และดวงตาที่ปิดอยู่ แสดงถึงคำอธิษฐานแก่ดวงวิญญาณของผู้เสียชีวิต ไม่ใช่แค่คนญี่ปุ่นเท่านั้น แต่เราทุกคนก็หวังว่าเหตุการณ์แบบนี้จะไม่เกิดขึ้นที่ไหนอีกบนโลกใบนี้ครับ